ริ่มต้นด้วยเรื่องคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก่อนนะครับก็กลายเป็นประเด็นที่ ร้อนขึ้นมาเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคณะกรรมการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ตั้งขึ้นสอบประเด็นการใช้เอกสารไม่สุจริตในการสมัครรับราชการทหาร ของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นเอกสารเท็จหรือไม่อย่างไรก็ปรากฏว่าใกล้จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจกรรมการก็สรุปออกมานะครับ คือแหล่งข่าวจากกระทรวงกลาโหมเปิดเผยบอกว่าพลอากาศเอกสุกำพลได้อนุมัติสั่งการให้ปลดหรือให้ออกจากราชการร้อยตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีผลย้อนหลัง นับตั้งแต่วันกระทำความผิดโดยนำเอกสารเท็จคือใบสำคัญสด9ฉบับใบแทนลงวันที่8เมษายนปี31ซึ่งใช้แทนฉบับจริงลงวันที่4กรกฎาคม29ที่อ้างว่าชำรุดสูญหาย ไปขึ้นทะเบียนกองประจำการที่จังหวัดนครนายกเมื่อ2มิถุนายนปี31ถือว่าคุณอภิสิทธิ์กระทำการทุจริตประพฤติมิชอบเป็นความผิดวินัยทหารอย่างร้ายแรงในการแจ้งความหรือใช้เอกสารอันมีข้อความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานสัสดีผิดหลงออกใบสำคัญให้และอนุมัติสั่งการให้เพิกถอนคำสั่งการบรรจุคุณอภิสิทธิ์เป็นข้าราชการกลาโหมพลเรือนตำแหน่งอาจารย์โรงเรียนจปร.เนื่องจากมีการปกปิดข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับคุณสมบัติของคุณอภิสิทธิ์คือการขาดการเกณฑ์ทหารเมื่อ7เมษายนปี30และไม่มีใบสำคัญทางทหารที่ถูกต้องในการบรรจุ ดังนั้นคำสั่งบรรจุจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายรวมถึงคำสั่งการบรรจุไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วคำสั่งการแต่งตั้งนายอภิสิทธิ์เป็นนายทหารสัญญาบัตรยศ ว่าที่ร้อยตรีก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วย จึงให้มีการเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวต่อเนื่องกันไปเลย ก็เรื่องก็ยุ่งนะครับ ติดตามมา โดยตามรายงานเนี่ยนะครับ กรรมการที่เขาสอบเนี่ยเขาก็สอบแล้วก็ยืนยันว่าเอกสารเนี่ยมันไม่ถูกต้อง มันก็เลยมีผลต่อเนื่องคือพอ ไม่ถูกต้องไปมีผลต่อการเป็นอาจารย์ที่จปร.ไม่ถูกต้องด้วยเพราะว่าเอกสารมันเกี่ยวกัน ก็เลยถอนคือถอนรูดเลย แล้วก็ ยังมีประเด็นที่สืบต่อมาอีกก็คือว่าเมื่อมีปัญหาเรื่องนี้แล้วเนี่ยถือเป็นการละเมิดคำสั่งแบบแผนธรรมเนียมทหารเป็นการละเมิดศีลธรรมและจริยธรรมของทหารสัญญาบัตรเป็นการกระทำทุจริตประพฤติมิชอบและผิดวินัยทหารร้ายแรง ดังนั้นเทียบเคียงได้กับการผิดวินัยร้ายแรงของข้าราชการพลเรือนซึ่งคณะกรรมการมีมติให้มีคำสั่งไล่ออกหรือปลดออกหรือให้ออกจากราชการย้อนหลังนะครับอันนี้รุนแรงนะฮะคือถ้าเป็นราชการนี่แรงนะฮะคือไล่ออกปลดออกนี่ไม่มีบำเหน็จบำนาญอะไรเลยนะครับถอดยศด้วย ถูกดำเนินคดีอาญาด้วยนะฮะเพราะใช้เอกสารเท็จประมาณนี้นะครับก็เขาบอกมีผลย้อนหลังการกระทำความผิดตั้งแต่2มิถุนาปี31กรณีนี้นับว่ามีนัยสำคัญอย่างยิ่งเพราะมีผลทำให้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยอาจจะขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งอาจจะมีผลการเป็นสสด้วยคือพอขาดคุณสมบัติผิดจริยธรรมก็หลุดจากความเป็นสส เสียหายเยอะนะครับ คือกรรมการเนี่ยเขาทำหนังสือบอกเชิญคุณอภิสิทธิ์ให้นำเอกสารมาชี้แจง ก็รอแล้วรอเล่าคุณอภิสิทธิ์ก็บ่ายเบี่ยงเลื่อนเวลาการมาให้ชี้แจงไม่ได้นำส่งเอกสารใดๆให้กรรมการจนกระทั่งพ้นกำหนดระยะเวลาให้ส่งเอกสาร 6 พฤศจิกายนปี 55 ที่ผ่านมากรรมการก็เลยมีมติตัดสินเพราะให้โอกาสแล้วไม่มาชี้แจง ปรากฏว่าทางฝั่งคุณอภิสิทธิ์กับทางคุณสิริโชคอธิบายครับบอกไม่ใช่บ่ายเบี่ยงไม่มาชี้แจงนะ เรื่องนี้สอบไปหลายรอบแล้ว แล้วสรุปตัดสินไปแล้วส่งไปชั้นปปช.ก็บอกว่ามันจบแล้วไม่มีมูลหลายรอบแล้ว แล้วก็มาสอบใหม่อีกคุณวิสิทธิ์ก็ถามบอกประเด็นอะไร ที่สอบใหม่อ่ะ สอบแล้วสอบอีกชี้มูลจบไปแล้วเอามาลื้อใหม่สอบใหม่อีก คุณสิริโชคก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันเหมาะเจาะจงเหลือเกินนะมาทำตอนจะอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายประชาธิปัตย์ก็มองว่านี่เป็นเกมการเมืองต้องการดิสเครดิตเพื่อลดทอนน้ำหนักการอภิปราย เนี่ยครับคุณสิริโชคเขาก็อธิบายนะครับบอกว่าคือพร้อมให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการของกระทรวงกลาโหมซึ่งวันที่ 22 ตุลาคมเนี่ยพลตรีสวัสดิ์ทัศนาผู้ช่วยเจ้ากรมเสมียนตราในฐานะเลขานุการคณะกรรมการทำหนังสือถึงคุณอภิสิทธิ์เข้าไปให้ปากคำหรือส่งเอกสารหลักฐานต่อคณะกรรมการวันที่ 30 ตุลาจากนั้นคุณอภิสิทธิ์ทำหนังสือตอบกลับวันที่ 26 ตุลาว่าเคยมีการสอบสวนหลายครั้งซึ่งเรื่องนี้ปปช.มีคำสั่งยุติเรื่องไปนานแล้ว จึงขอทราบรายละเอียดการสอบสวนว่าเหตุใดจึงตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้อีก และต้องการสอบหรือรับทราบประเด็นอะไร จากนั้นวันที่ 30 ตุลาคมเนี่ยพลตรีสวัสดิ์ทำหนังสือตอบกลับไปถึงประเด็นการสอบสวนโดยระบุว่าสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้กระทรวงกลาโหมชี้แจงข้อเท็จจริงและตรวจสอบเอกสารต่างๆแล้วรายงานผลให้ผู้ตรวจการทราบต่อไปรวมถึงกรณีนี้เคยแถลงต่อสภาผู้แทนราษฎรคณะกรรมการจึงเห็นว่ามีข้อมูลเอกสารดังกล่าวเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงอยู่แล้ว และก็นัดไปให้การพร้อมยื่นเอกสาร 6 พฤศจิกายนแต่คุณอภิสิทธิ์ทำหนังสือตอบกลับไปเมื่อ 5 พฤศจิกายนว่าต้องการให้คณะกรรมการจัดส่งเอกสารประกอบการสอบสวนเพื่อให้ได้รับทราบก่อนไปให้ปากคำและเพื่อหาพยานหลักฐานไปแสดงวันที่ 6 พฤศจิกายน ติดภารกิจไปฮ่องกงจึงเลื่อนไปให้การ คุณสิริโชคก็อธิบายบอกขอตั้งข้อสังเกตว่าทำไมรีบร้อนผิดปกติคุณอภิสิทธิ์ก็บอกก็ยินดีไป เอกสารบางส่วนก็มีอยู่แล้วเคยชี้แจงสภาแล้ววันที่นัดคุณวิสิทธิ์บอกติดไปฮ่องกง ขอเลื่อนท้ายที่สุดกรรมการสรุปบอกผิดซะงั้น แปลว่าอะไรเนี่ยฮะทางฝั่งประชาธิปัตย์ก็อธิบายงี้นะครับ คุณวิสิทธิ์ก็ตั้งประเด็นนี้ฮะ บอกแปลก แปลกตรงที่ เอกสารเนี่ย กับความผิดที่ระบุไม่มีตรงไหนเลยที่บอกว่าผมเนี่ยไปจัดทำเอกสารเท็จ ผมไปทำอะไรเท็จ ผมไม่ได้ทำอะไรเท็จเลย <coughs> เอกสารเนี่ยที่มันออกมามันก็ออกมาจากฝั่งกระทรวงกลาโหมนี่ ทหารก็เป็นคนทำผมไม่ได้เป็นคนทำเอกสารมันเป็นเอกสารราชการในทหารเขาทำ ไม่ใช่ว่าผมไปปริ้นจาก inkjet หรือปริ้นจากปรินเตอร์แล้วปั๊มตาเท็จเข้าไปซะที่ไหน มันแปลกตรงที่ว่าทหารเป็นคนทำแต่คนออกเอกสาร ไม่ได้ถูกดำเนินการ ไอ้ผมซึ่งไม่ได้ออกเอกสาร แล้วไม่ได้มาจากผมทำ กลับมีความผิด มันแปลว่าอะไร เนี่ยฮะคุณพิสิทธิ์ตั้งข้อสังเกตนี้นะครับบอกว่า ความจริงถ้าเกิดการกระทำที่อ้างว่ามีการรับผมเข้าไปโดยไม่ถูกต้องนั้นก็แปลกเพราะไม่มีการดำเนินการอะไรเลยกับคนที่รับผมเข้าไปคือรับเข้าไปเป็นข้าราชการเนี่ยนะครับไม่ดำเนินการอะไรซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจ ไม่มีเอกสารไหนเลยที่ผมทำขึ้นมาแต่เป็นเอกสารของราชการที่ออกให้เองทั้งนั้น และถ้าวันนั้นเขาไม่รับผมเข้ารับราชการผมก็ต้องไปรับราชการทหารในช่องทางอื่นอยู่แล้ว และผมยืนยันได้ว่าถ้าเรื่องนี้ คือผมยืนยันได้ว่าเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองแน่นอนคุณพิสิทธิ์บอกงี้นะครับก็ตั้งข้อสังเกตนะครับบอกว่า เขาเนี่ยคือกรรมการทำจดหมายเชิญมาตนก็ได้สอบถามบางประเด็นกลับไปก็คือ 1 มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่ตนตรวจสอบมาที่ก็ถามมามันคนละประเด็นกันข้อเท็จจริงไม่ตรงกัน 2 ไม่ค่อยตรงกับเวลาที่รัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ด้วย และเขียนชัดเจนว่ายินดีไปชี้แจงสุดท้ายเขาตอบมาอีกครั้งว่าให้ตนไปชี้แจง 6 พฤศจิกายนซึ่งตนก็บอกว่าต้องไปที่เกาะฮ่องกงและก็ยืนยันว่าอยากทราบประเด็นที่ชัดเจนที่ต้องการไปชี้แจงแต่ที่ประชุมเขาสรุปว่าตนไม่ดำเนินการอะไรก็แปลกคุณวิสิทธิ์บอกว่าไม่ได้เลี่ยงเลยคือพร้อมไปชี้แจงแต่สรุปเลยว่าไม่ดำเนินการ แล้วก็ผิดซะงั้นแล้วก็บอกเอกสารที่ตัวเองทำก็เอกสารตัวเองไม่ได้เป็นคนทำราชการก็ออกให้ก็เป็นขั้นตอนราชการของกระทรวงกลาโหมของทหารทำแล้วมาบอกผมผิดมันคืออะไรเนี่ยฮะบอกถ้าเกิดตอนนั้นเจ้าหน้าที่เขาไม่รับผมก็ไปรับราชการทหารที่อื่น แต่นี่เขารับผมก็เข้ามาทำแล้วผมผิดตรงไหนเนี่ย ก็ยุ่งอะฮะเนี่ย ไม่จบฮะ
ค่ะนะคะ